แบบนี้นะพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นก็เป็นร้อยเพิ่นไปจักอันนะ
เออ
จักเจ้าเลยทั้งหมด
เพิ่นเอาเขา เพิ่นเอาเขาง่ายก็สามร้อยของเพิ่น
ประมาณสองสามร้อย
อืม
อื
บอลนี้ว่าจะจูด
ที่เขาเนาะ
ม
นะมาเบิ่งดูฮะ
เออแม่นแล้ว
เอาหยังจูดมันนะ
ไม่แล้วกับไฟกับช่วงยางขีดนั่นแหละ
อ
จูดอันนี้เลย
๋อ
แม่น
จูดแล้วก็เอาส่วนอันนี้กบไว้บัดนี้
เออก็ก็เอากบมาชมไว้บัดนี้
เออ
ตอกลักนี่แล้วก็เอาแป้นห้องบัดนี้แล้วก็เอากบถอกใจมันมา
อ๋อ
มันเวลาไปไหนมันขยุบลง
โยมแล้วก็ตักมาใช้ไม้อีก
บ่แล้ว
แล้วก็คดไปเลยบ่คดน้ำ
นอนเตาถ่านบ่ฮ้อนบ่หนาว
ยามหนาว
เป็นยามหนาว
โอ
เด้อ้ายเอ้ยต้องนอนเตา
บ่จ่อย
้
ถ่าน
โอ
คือคุมื้อนี้ไปเบิ่งก็ยังเห็นคุ้มเตาถ่านก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นพ่อเฒ่าก็ได้
้
อืม
แสดงว่าค่อนค่อนข้างจะลำบากมาตั้งแต่กี้เนาะ
โดยบ่มีตั้งแต่กี้พู้นแหละ
ครอบครัวของน้อง อ่าทองมีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตั้งแต่เรายังน้อยอะนะยังบ่เคยได้เอาผัวจักเทื่อ
โดย
อ๋อ
ก็อยู่นำพ่อเฒ่าก็สิมีแต่น้องกับ อั่น น้องดำเพิ่น
โอ
เอื้อยแหละเพิ่นให้ญ่เติบแล้วเพิ่นได้ออกไปรับจ้างรับบายหาเงินแล้ว
อืมแต่กี้น่ะบ่
โดย ก็อยู่สิแม่นส่ำนี้นี่บ่จักน้องก็แต่แต่ขนาดแม่น้องก็ยังบ่จื่อหั้นนะก็สิเคยเห็นเพิ่นอยู่หั้นน้องหั้นบ่จื่อเนาะ
อืม แบบว่าจำหน้าจำตาเพิ่นบ่ได้เนาะ
โดยน้อยแรงเดะซะ หากพ่อเฒ่านี่ก็รู้ความแล้วบ่อยู่นำพ่อเฒ่านี่
อืมๆๆ
เออ
อื ม
ก็น้องใหญ่เติบแล้วจนน้องเข้าโรงเรียนอนุบาลแล้วได้
อ๋อ
อนุบาลแต่กี้เนาะวัน
เรียนฮอดห้องใดแหละ
หกเจ็ดปีพู้นบ่ น้องละแม่นได้เรียนแต่ฮอด ป. ห้า อ้ายเอ้ย
อ๋ออ่านได้เขียนออกเนาะอ่าอ่านออกเขียนได้
อ่านออกเขียนเป็น ทางอั่น
อ่านได้เขียนออก
โดยทางน้องดำละแม่นเพิ่นเรียนอยู่ แต่เพิ่นบ่เป็นหั้นนะ
อืม แม่นเนาะ
ได้เว้าแล้วมาแล้ว
ก็คือไทย
ฮะ
อืม
ก็คือไทย
อิหยัง
อุ๊ยๆๆไปไปไปดินไปลูกไปไปดินไป
เอ๊ไป
อิหยัง
อยากไปซื้อนมมาจักหั้นน่ะ
กินน่ะเด้
เพิ่นชื่อจั่งใดอะน่ะ
เพิ่นซื้อมาต้อนกินนี่
เออเอาๆเดี๋ยวสิเอาเงินให้เพิ่นไปซื้อนมนี่นะซื้อนมซื้อนมบักหล้าเมื่อกี้
เออ กินไปถ่ายนำเขากัน
ค่ำนะเพิ่นปิดบ่
ปิดแล้ว
สิใช้เงยๆมาแต่ไสนะ
ห้าโมงสี่โมงเพิ่นก็ปิด
เออ
ต้องมาตอนค่ำเนาะ
บางเทื่อเพิ่นเฮ็ดโอ้เพิ่นก็บ่ได้ปิดบางเทื่อก็เฮ็ดบ่เฮ็ดโอ้ก็เพิ่นก็ย่า
แรงเที่ยงคืนข่อยสิมา
ฮะ
อ้าวมัน
เราสิเราสิบ่ตกใจบ่
จะมาเฮ็ดหยัง
จังบ่มีเสียง
ยังบ่ได้มีเสียง
เว้าหยอกซื่อเด้อ
เออบ่เป็นหยัง
ว่าบอสสิมาเที่ยงคืน
เว้าหยอกน้องดำ
เนอะ
พอบ่เครียดเนาะน้องดำ
อืมบ่บ่เกี่ยวมาเอาคืนนี่เขาก็โป้เขามาเลิกได้พุ่นน่ะ
เลิกบ่
อืม
กินข้าวนำกันเลยบ่
ไป
กินข้าวอยู่พี่เลยบ่
เออ แล้วแต่หาเป็ดเอ้ยบ่กิน
เราบ่ได้เข้าใจคำถามเจ้านะฮะว่าเพิ่นอัน
บ่เมื่อคืนนี่นะเขาเจ้าอะนะ
ทีมงานเมื่อคืน
บ่บ่บ่ได้กินนั่นนะ
เออ
กินอยู่
เจ้าก็เฮ็ดกินเป็นแซ่บอยู่บ่
นาซาย แซ่บ
เออ
แกงหน่อไม้ก็เป็นบ่
โดย
เก่งแล้วซะเนาะ
อืมเฮ็ดกินนี่ถนัดอยู่
ต้มไข่ก็ได้
อืมโอ้โฮแฮงสุดยอด
ต้มไข่ง่ายแฮงบ่
อืม
เอ
บ่หยอกซื่อๆได้น้อง
อ
อืม
ดาวก็อย่าติดตาก่อน
เอ้ยบ่ถือสาดอกนั่งก้นเปื้อนแล้วไอ้ส่งเจ้า
เพื่อนอะไรค่อยนะ
อืม
นั่นเห็นบ่ลายมันเนาะ
อืม
ซักเอาบ้านเอามันจั่งออก
แม่นบ่
แม่นหั้นแหละ
เจ้าเฮ็ดทานแฮงอันเปื้อนน่ะเนาะ
โอ๊ยปั่นเอาแต่ละ
ค่อยตนเจ้าแนวหนึง
เออ
มีต้นนั้น
เวลาไปนอนนะหั่นนะ
เนาะ
ควันถ่านอู้ใช่แล้วเฮ็ดให้จังหายใจได้
เมื่อคืนนี่ก็เกือบตายมื้อ
จักหน่อยนอนดื่มตื่นแน่เนาะควันไฟอูดเนาะ
เมื่อคืนนี่เกือบตายว่ะ
ไฟไหม้แล้วติโอ้ยบ่แม่น
เอ อ
ฮะ
มาเราก็บ่รู้เมื่อเดะ
ควันไฟกุ้มเลยต้าย้อนได้เลย
เออ
แต่ละมื้อนี่โอ๊ย
โอดจนแจ้งอะหลีเนาะ
เหม็น
เราอุดหนู
โอดตลอดชีวิตกันเจ้านอนอยู่หั่น
เออ เราอุดหนูอยู่ หนูอันนี้ก็บ่ได้อยู่ดีกัน
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
น้องดำรู้จักชื่อจักคนผู้เข้ามาหา
จักก็ลืม
อันนี้ได้ถามบ่จักจักคนบ่
จักก็ลืมเลย ชื่อเราชื่อจักยากโพดชื่อเรา
ยากแฮงเนาะเป็นตาหน่ายเนาะ
อื ม
อืม เจ้าเด้ซะ
อ่า
เราก็ลืมแล้วเด้
อืม
บ่บอสก่อย
เอาบอส
เอ
แม่น
อันนี้เด้ซะ
อ บ่เวียง
เบาเวียง
จื่ออยู่บ่
อันนั้นผู้ที่จำ
จื่ออยู่
เออ
ง่ายที่สุดในโลก
ไผ
บ่าวจ่อย
จ่อย
บ่ช่วย
Channel
เดี๋ยวมื้อหน้าเข้ามาจั่งสิถาม
เจ้าเด้ซะ
บ่าวแอน
เบิ่ง
เบาเอ็น
มื้อหน้าก่อนเข้ามาแล้วสิถามเบิ่งว่าจื่อบ่จื่อมื้อนี้อั่นอ่าคำว่าอยู่เหิงไปอีกถามไปถามมานี่ก็สิบ่จื่อเนาะ
บ่เจออีก
จื่อได้
ฮะจื่อบ่จื่อ
จื่อได้เขามาสัมภาษณ์ตอนนี้
ไผซะนี่
บ่พอน
มีมีไผแน่อ้าวมีไผแน่เข้ามาหาเจ้าเจ้ายังจื่ออยู่บ่
ยาก
อ่าคนที่เคยเข้ามาหาเนาะ
ลองเว้าให้ฟังมึงแหน่เนาะ
อืม
บ่าวจ่อย
อ้าวแล้วคือแก้โฉกแล้วบัดนี้
ฮะ
หึ
ร้านก็แก้โฉกแล้วพู้
อืมเนาะพี่น้องเอ้ยเข้ามาหาเพิ่นอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอาจสิมีเสียงรบกวนแหน่ค่าไม้ค่าตอก
แง้ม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 ติ
ว่าสิ ส่งงานเด้
แบบว่าถมถ่านจูดไฟไว้แล้วเนี่ยมีเวลาว่างแล้วบาดนี่เนาะ
เออหนังผ้าออกมันแล้วแหละบัดนี้ตอนมันรู้
เผาเผาถ้าจอบเวลามันดับเองบ่ไผ
บ่มันรู้ออกแล้ว มันบ่ได้รับแล้ว มันใหม่เลยพู้นแหละ
ไม่เลยเลย
เออ
ถ้าเอาฉีดน้ำใส่บ่จังดับ
อืม
เดี๋ยวสิตั้งกล้อง
ใหม่แล้วเราก็ได้ตกขวดแล้วบัดนี้
ตั้งกล้องในทีมงานก่อน้
โอ
เอ๊ะเบิ่งจะเอาอันจบคลิปก่อน
จบคลิปแล้ว
เออเอาไหม
เอาไม้มาอีกก่อนอะ
มา
ยกพิมพ์เลย
จบคลิปแล้ว
เปิดพอแค่แค่นี่เนาะ
ของเจ้าเลย
เปิดพ่อแพทย์แท้นี่ ตั้งน้ำอะไรเจ้าคลิปป้าพ่อแพทย์วัดนั้น
มันหลายคนบ่จักความสิถามเลย
เด้อ
ไปหันก็ว่าสิสงบ
เด้ไปสสภาพด้วย
อ่าไปหันก็ว่าสิสงบบัดเสียงผ้าไหม้อีก
ผมมีเด้
ถ้าหูจะแตกเนาะ
ระวัง
เอาเอาเอามาบอสสัมภาษณ์
ครั้งน้อยๆหนึ่งได้เสียงจักผ่าไหม
ทางด้านน้องเพื่อน
แม่นละ
เพิ่น
เอากันชั้น
โดย
ยันดิ
กันชั้นเถอะเด้อจะได้จบคลิปทำนี้ละ
แกล่ะ
ค่อย ได้เช้านาทีแล้ว
ยิงมาแต่พุ่นบ่
แม่น
โอ้
ตั้งตั้งเขาไว้ยังไงจะถ่ายแล้วนะ
เช้านาที เช้าปลายแล้ว
โอ้ยิงมาแต่พุ่นนี่ได้นี่
จะได้จบคลิปปล่อยพอลูกแขกสัมภาษณ์ก่อน
สัมภาษณ์อีแอน
สภาพได้ไหม
มื้อแรกเดี๋ยวไปคำมาสัมภาษณ์เดียว
แล้วก็ว่าว่านี่บ่ตอนเขาดาวนะสภาพ
ฉันก็สิมายามเช้าๆเนาะ
บ่มาเขาดาวนะจะบ้านหน่อย
ฮะ
มาเขาดาวแล้วมันสัมภาษณ์เนาะแล้วก็บดมือมันคืนนั่นเลย
โอ้ เปิดเมื่อมันขึ้นเลย
ใครก็กังเวท
เออสัมภาษณ์เนาะ
ปาดติดต่อ
ประกอบโต๊ะประกอบตัง บ่ค่อยมีเสียงจัก
โอ้ธรรมดาเด้บนเฮ็ดเวียกเนาะ
มา มา ยามทุ่มมื้อแรงก็ได้อะเอ้ย
อยู่นี่ยังใครแน่ไปหั่นน่ะติมันเบา
แม่น
มา
ซุม
ออกออก
ส่งมื้อแรง
เบาแซนมามื้อน่ะโอ้เสียงจักนี่แหละเพิ่นว่าได้บ่เพิ่นว่าเพิ่นก็ชวนน้องไปถ่ายพุ่นได้ห่มมะขามพุ่นได้
โอ้
ไอ้ตามน้อง
เสียงจักผ่าไม้เด้อค่ะ
เอ้ยเนาะมีเวียกอยู่บ่นี่สิเฮ็ดเวียกอยู่บ่นี่
บ่
บ่ได้เฮ็ดบ่หยุดบ่หรือว่าจะได้
มันแดด
มันแดดน่ะแม่นหยุด
เนาะ
ชาวพักผ่อน
ครับ
คอดอยู่ไสมื้อเช้านี่ทานน่ะ
ก็บ่ได้ขวานแล้วทุ่ม
ถมบ่
ความสิจูดเพิ่น
มื้ออื่นไม่ได้ลองจูด
มื้ออื่นน่ะแม่นจูด
จูดอะไร
ผมคักๆแน่
โกย
บ่อยแห้งหลายควันก็บ่คิวแต่ว่า
เออ
อ้าวว่านี่เตาอีเวนต์เมื่อคืนนี่เตาลูกเขาบ่ได้โทรมันได้เขา
คิวน่ะต่อยแหมขึ้น
มันหนาว
เฮ็ดเป็นเนาะ
ว้าว เขียนเป็นเลย
เออได้ใช้เตาถ่านเจ้าน่ะพาไปเบิ่งหน่อยกว่า
มันแดดโพด
แล้ว แล้วเจ้าจูดแนวใดอะนะวิธีที่จูดที่หยังอะนะ
โอ้ยมาชวนน้ำเช้าเด้อยามเช้าเด้อมาน้องอีจูดเด้อเบิ่ง
ฮะ
เออค่ะ
ไปจ้ะ
ไปๆๆๆ
มาชวนน้ำเช้าน้องอีจูดเด้อเบิ่ง
ไปเลย โอ้
เธอเป็นไปเหรอ
ย
ไปรถไปรถไปสัมภาษณ์แล้วนี่
เออมาเบิ่งอันวิถีชีวิตน้องเพิ่นแต่ละมื้อนะพี่น้องความขยันของน้องเพิ่น
โอ้ ยพ่อแผนพาไปอีกแล้ว โอ้พาเพิ่นไปเบิ่งเตาถ่าน
แม่น
โอ้
จากทีมงานเรื่อยๆ
นี่บ่กองใหญ่ๆนี่บ่อ๋อ
เออ
คนละกองคนละกองกันเลย
เมื่อมันต้องที่แล้วมันแล้วก่อน
แม่นๆๆฮะ
ต้องที่แล้วมันแล้วก่อน
ถมให้แล้วก่อนบ่
อ๋อ
เออเด้
ป๊าด
คนนี้เออเออเขามา
กำลังถมบ่บ่แม่นน่ะ
ฮะ
เจ้ากำลังถมบ่
เออกำลังถม
อืมนี่
กะว่าได้จักสอบนี่เอา
ว่าไป
ร้อยปลาย
เออ
ป๊าดติดโตกะว่าร้อยปลายสอบนี่จักมื้อเราสิได้ขอดขอดเฮ็ดแล้วบัดนี้
อืม ครับ
โย่อากาศถูกมันเลยกับเช้าสองสามมื้อก็จะขวด
อืม
ขวดไปเรื่อยๆ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่ โอ้ ยอดนะ
ถือว่าเก่งอยู่เดะพุดเดียว
เก่ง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 แล้ววันนี้ไปขายกระสอบละ
ยังเท่า
ข้าว
กระสอบละสามพันโอ้ไปซื้อมาเอาเองบ่ดูว่าจะได้ดิ
ไปส่งให้พระเจ้า
เออสอบละสาวละสาวเลย
เจ้าบ่ไปส่งเองนะ
บอกแล้วเขาอะไรพวกผู้ชายคืนให้เขาแล้วเขาไปส่งให้เขา
โอ
เอาขึ้นรถอี้ก
เออ
อ๋อ
นี่พี่น้องเอ้ย
กับผู้จักแบบผู้นั้นเลยนะอยู่ทาง
เฮ้ยเออ
มาก็แบบนี้
เนี่ยกระสอบแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยโอ้เมื่อเพิ่นก็เป็นร้อยเพิ่นไปจักอันนะ
เออ
จากเจ้าเลยทั้งหมด
เพิ่นเอาเขา เพิ่นเอาเขาง่ายกันสามร้อยนะของเพิ่น
ประมาณสองสามร้อย
อืม
อื
เออบอลนี่ว่าจะจุด
ที่เขาเนาะ
ม
นะมาเพิ่นดูฮะ
เออแม่นแล้ว
เอาหยังจูดมันนะ
ไม่แล้วกับไพ่กับช่วงย่านขีดนั่นเลย
อ
จูดอันนี้เลย
๋อ
แม่น
จูดแล้วก็เอาส่วนอันนี้กบไว้แบบนี้
เออก็เขาเอากบมาชมไว้บัดนี้
เออ
ออกลักนี่เลยก็เอาแป้นห้องบัดนี้เลยก็เอากบถอกใจมันใหม่
อ๋อ
เวลาใหม่ๆมันก็ยุบลง
โยมแล้วก็ตักมาใส่ไม้อีก
แล้วก็คดไปเลยบ่คดน้ำ
บ่แล้ว บ่แล้วเอามันใหม่เบิดก่อน
ฮะ
อ๋อ
สองสามมือเขากดได้
โอ้ตเนาะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
ตั้งโหดีๆ
ป้าป้าป้าสร้างมานี่เขาห่ม
ไป
อืม
แดดแดดเขามาเบิ่งอันนี้อ่าน้องเพิ่นเป็นหมดแล้วพี่น้องเอ้ยน้องดำเนาะ
โอ้ย
อืม
หนูทำมื้อเช้าก่อนนี่มันถึงได้
เฮ็ดแต่มื้อเช้า
น้อย
ทมนี่ทมมื้อเช้าเนาะ
เออชอบมือมื้อเช้าได้แล้วเลย
เรียนไหมเรียนมื้อวานนี่บ่ไม่
นี่เดิงแล้ว
เรียนเรื่องแล้ว
มือว่าแช่มาก
อ๋อ
พอแป๊บเดียวอยู่ดอก
อืมๆ
คือสิบ่โดนดอกเนาะเรียนใหม่แป๊บเดียว
บ่ดำเด็ดขาดนี่ข้าวได้
อืม
ทุราคาชาติแล้วไปไสบัดนี้เก็บเงินไปไส
ก็อยู่เฮือนนี่แหละ
เอ้าเก็บเงินอย่างเดียวบ่
อืม
เออ
โอ้เห็นว่าเก็บเงินไปดิ้นไปเที่ยวบ่ได้บ่
โอ้ยบ่มักไปอยู่ว่ะ
ฮะ
บ่มักไปนำหมู่
บ่มักไปอ้าวผู้บ่าวมาชวนได้ซะ
เก็บเงินอย่างเดียว
ฮะ
เก็บเงินอย่างเดียว
อืม
ได้หลายแล้วบ่
ใจร้ายอยู่
มาปั่นกันนะกว่า
บ่
บ่แล้ว ถ้าบ่ปั่นบ่จ้อย
บอกแล้วเนาะ
เอ้าไปใช้งั้นน่ะ
เงินได้
โอ้ย
ช่วยเหลือคนเพิ่นมาสร้างเรือนให้เบาซิงก็เคยได้ยินแบบนี้อยู่อ้ายแต่ก็บ่เคยไปเห็น
โอ้ เขาให้
ไปเอาหยังให้ล่ะ
แต่ก็บ่เคยไปเห็นเนาะ
โอ้ยนั่นใช่
เออๆๆให้น้องเพิ่นไปซื้อขนม
คุณเอาไปเพิ่นไปนั่งผู้ก่อนขอยสิสัมภาษณ์ถามเรื่องราวจากเอื้อยแล้วก็
อืม เออน้องเพิ่นสิเป็นคนอารมณ์ดีเนาะ
แม่น
เว้าแบบ อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคนอารมณ์ดี
แม่น มันหมู่คู่เด้จะบ่มีบ่
มี
อ๋อ แต่บ่เคยไปนำเขา
ก็บ่ได้ไปนำเขาเขาไปตีก็บ่ไป
อ๋อ
ไปตีก็บ่ไป
อ๋อ
อืมบ่
บ่ได้ชวนบ่หมู่บ่ได้ชวน
ชวนอยู่ก็บ่ไป
เป็นไดคือบ่ไป
ย้าน
ย้านหยัง
ย้านหยัง
ย้าน ตำรวจจับนี่แหละ
อ๋อ
เออ
มีหมู่ผู้หนึ่งอีกมันชวนไปปุ๊บๆๆไปโลดว่ะ
เขาก็บ่ชวนแหล้วบ่ไปจำเขา
เสี่ยวหั้นนะแบบเสี่ยว
อืม หมู่คู่เป็นเสี่ยวกัน
อืม
แต่ละมื้อนี่มีแต่ขอดถ่านเฮ็ดถ่านเก็บถ่านเนาะอยู่ในเตาถ่าน
โดย อยู่ในสถาน
เออ
ก็บ่ได้ออกไปไสดอกลิ้นก็บ่ได้ออกไปนำหมู่ดอก
อืมอยู่แบบนี้ตลอด
อืม
อืม
อยู่ผู้เดียวบางมื้อก็
อืม
อยู่ผู้เดียวก็ได้สามเดือนแล้วเด้
อ่าตะกี้อยู่กับไผฉัน
สามเดือนแล้ว
อยู่กับลุงกับป้านะ
อ๋อ
อ๋ออยู่อยู่พู้นอยู่เทิงน่ะบ่
โดย
อืมแล้วเพิ่นย้ายลงมาอยู่เรือนนี้ อยู่ตูมนี้
โดย เอื้อยมาอยู่นี่แหละน้องมา
อืม
อืม
อยู่เทิง
อืมอืมอืม
ตะกี้เอื้อยอะบ่เอาผัวก็อยู่นำน้องหั้นแหละ
นอนนำกันเนาะ
นอนกันบัดนี้เพิ่นก็สร้างครอบครัวแล้วก็เพิ่นอยู่ไผอยู่มันบัดนี้
อืม อืม
ก็ย้าเพิ่นแล้ว
เจ้าก็หาเงินเลี้ยงตัวเองเนาะ
เออเราต้องได้
หาเงินเลี้ยงตัวเองว่าง่ายๆ
อ๋อ หาเงินเลี้ยงตัวเอง
หาเงินเลี้ยงตัวเองหาเงินเก็บ
อืม
ได้จักล้านแล้วเก็บนี่
โอ้หาก็ซื้อกินนำเลยเนาะ
เอานะ
ค่าฟอกค่าไฟได้ซั้น
อ๋อ
อื ม
ข้าวกับแป้งน้ำแดงอีก
โอ้ยบ่ได้ทา
บ่ได้ทา
ธรรมชาติ
อ๋อคิดบ่
เออ
ก็บ่ได้เตะใดก็แป้งน้ำแดงเอ้อ
ชอบแต่ง บ่ชอบแต่งตัว
บ่ชอบอยากดู
อ๋อแบบแบบ
อยู่แบบธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยอ๋อแบบง่ายๆ
เออ
บ่อยากชมดอกชมสวยดอก
อืมยันว่าเห็นหมู่เสริมสวยอย่างฉันอยากมัก
โอ้ยบ่
บ่ได้เลย
บ่งามก็อย่ามัน
อ๋อ
อืมของแค่เรามีกินเนาะ
แม่น
เว้าง่ายๆซะอยู่แบบธรรมชาติ
แค่เรามีกินก็พอ
อื
อาบ่จ่อยอือๆๆบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
ม
โดยบ่มีพาผู้เฮ็ดมันก็บ่มีผู้ชายดอก
บ่มีนาบ่
มีอยู่
มีอยู่
อืม
อยู่ไสนา
โอ้ไกลเติบเดะ
หลายบ่
ก็บ่ได้หลายดอกเออ
อืม
ก็มีอั่นคนพาเฮ็ดดอกอันนี้
แต่ว่าบ่มีผู้พาเฮ็ด
บ่มีผู้พาเฮ็ด
รถรางพาหนะบ่มีเนาะ
บ่มี
อืม
ปีหน้าก็เฮ็ด
ปีหน้าจั่งสิเฮ็ด
โดย
ปีหน้านี่ผู้ใดสิพาเฮ็ด
พี่อ้ายบ่
พี่อ้ายสิพาเฮ็ด
โดย
โอ
เด้อ
้ปีหน้าพี่อ้ายสิพาเฮ็ดน้องเพิ่นว่า
อืมก็เอื้อยไปอยู่พู้นก็เหงาแล้วบัดนี้ ไปอยู่เรือนหลังใหม่
เอ้า ฮะ
ก็เอื้อยไปอยู่พู้นก็เหงาแล้วบัดนี้
โอ้ไปอยู่เรือนหลังพู้นนะ
โดย
อืม
เออ
ก็บ่เป็นหยังเราก็ไปอยู่เราก็มีเรือนเนาะ
เจ้าก็เที่ยวไปเล่นหั้นแหล้ว
<laughs> ย่างไปมันคิดฮอดบ่
เอ้า ไปหั้นไปนี่เด้ซะ
พี่ว่าลัดขายได้ใด
สิว่าได้ไส
มาก็ปะกันนั่นแหละ
ผู้ใด
อาซิงหั้นนะ
เจ้าย้านเลาบ่
มันก็ย้าน
เออ
น้องก็บ่ได้เคยถามเลาเดะบัดเราเจอเนาะ
เลาจื้อ
อือน้องบ่ได้เคยรู้กับเลาบัดเลาคือรู้
กับอ้ายสิงห์หั้นใด
อือ
จื่อแนวไหน
จักแหล้วน้องก็บ่รู้แหละ
เอาแล้ว
เลา
บัดเลาจื้อเราเราบ่จื้อเลา
เลาว่าจั่งใดเลาเคยถามบ่
เออ
โดย
เรา
เลาถามว่าจั่งใด
ก็บ่ได้ถาม
คือว่าเลาจื้อซั้นน่ะ
เออ
ก็เลาจื้อเขาเลาเว้ากับอั่นเว้าแซนเด้
เออ
โอ้ยน้องก็บ่ได้จื้อเลาน้องก็บ่ได้เรื่องกับเลา
อืม
เออๆ อืมอือ
ก่อนแล้วข้าวไว้เราอยู่อะ เรามักเอาโทรศัพท์เราไปขายจนเบิดเอา
อยู่ไส
อยู่เรือนเรานะ
เออเลาบ่อยู่
เออ แล้วเราขาย
อืม
เครื่องเงินก่อสร้างแล้วแบบเรามักเอากระโทพีพี่กระจานแล้วเราก็ไปไว้ในเรือน
อ๋อ
แม่นบ่
อืม แต่เอื้อยเราว่า
เว้าเป็นตาย้านแท้
ฮะ
เว้าเป็นตาย้านแท้
ก็บ่อีหลีหั้นแหละเขาก็บ่ให้อยู่เขาล็อกไว้ก่อนจุดธูปยันเรือนไฟไหม้นะ
อืม อืม
เรามักแบบนั้นเรามักจุกก็น้อยๆเลยเราว่าอยู่ปะเรามักนอนเคียงทาง
เออ เจ้าบ่มักบ่แบบนั้น
โอ้ยบ่บ่
บ่บ่มักเนาะอยู่แคมทางแบบนั้นเนาะ
บ่มัก อือเขาเฮ็ดให้แล้วก็ยังบ่อันบ่มักดีนะ
เออ
อืมๆๆๆ
อ้อ
เอ้าสมมุติว่ามีผู้บ่าวมาจีบนี่สิว่าจั่งใดนี่
ก็บ่เอา
ฮะ
ก็บ่เอา
ก็บ่เอา
อืม
ปฏิเสธเลย
ปฏิเสธเลย
คนบักหล่อๆเด้มาสิจีบเด้สิบ่
บ่ได้
เป็นแนวใด
พิจารณาแหน่บ่
บ่
เป็นแนวใดคือบ่มัก
บ่มักเลยน้องบ่อยากได้
อื
เออ
มบ่อยากสร้างครอบครัวอีก
บ่
อยากอยู่ผู้เดียว
อยากอยู่ผู้เดียว
เออ
เออ
อยากไปไสก็ไปเนาะผู้เดียว
แม่น
เออ
สองคนคือกันแหล้วบ่จ่อย
อ่า
อยากไปไสก็ไปนำกัน
สอง
เจ้าอะได้
พากันเฮ็ดพากันหาพากันสร้างแบบนี้แหละ
เจ้าอะได้
แม่น
เจ้ายังบ่ได้
ได้แล้วอ้ายนะ
โอ้โฮ
อ้ายได้แล้วอ้ายมีครอบครัวแล้ว
เด้อ แต่อ้ายชื่อหยังก่อน น้องบ่ได้ถามชื่อ
ฮะ
อ้ายชื่อแพท
แพทย์
แม่น
อันนั้นนี่
อ้ายแพท
ไอ้แพทย์คือกัน
เออ
บ่อันผู้นี้น่ะบ่บ่จ่อย
เออชื่อแพทย์
อ่า
บ่าวจ่อย
บ่จ่อย
อืมเราก็เข้ามาเห็นเพิ่นครั้งแรก
อืม
ก็ได้ถ่ายเพิ่นครั้งแรกอีก
แม่น
แม่นครั้งแรก
บ่าวแสงก็สิมาลิ้นนำอยู่แต่
มื้อมื้อนี้บ่
จักแหล้ว
จากมื้อใดเนาะมื้อเพิ่นว่างหั้นล่ะเอาซั่น
เออ มือเพิ่นว่าเพิ่นก็
โอ้
อืม
สัมภาษณ์ดีได้บ่าวแสง
โอ้ก็ดีหั้นแหล้วเพิ่นก็บ่ร้ายแหล้วผู้ใดสิ
ก็บ่ได้
ฮะ
น้องก็ก็เว้านำเพิ่นก็มุมได้เว้าเรื่องอันเว้าชิงนี่
แม่นบ่ อืมอือๆ
เจ้าว่าเว้าถูกแล้วเราว่าบ่าวแสนว่าเว้าถูกแล้วตัวว่าเรา
อืม
อืม เนาะพี่น้องเอ้ยไม่ว่าอ่าขออนุญาตถามเพิ่มเติมอีกแต่กี้นี่ทั้งพ่อทั้งแม่เด้ซะ
เพิ่นแยกกัน
เพิ่นแยกทาง
โดย
พ่อกับแม่นี่เลิกกันแยกทางกัน
โดย โดย
อ๋อ
แต่เด็กน้อย
แต่เจ้ายังน้อย
โดย
โอ้ตอนนี้ทั้งพ่อทั้งแม่นี่เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาบ่
โดย
เพิ่นอยู่ไสล่ะพ่อแม่อยู่ไส
พ่อเขาตายแล้วแม่ก็จักอยู่ไส
อืม
อืม
หาของเขาตายแล้วตายไปปีกายนี่
พ่อน่ะเสียชีวิตแล้วเนาะเออ
โดย
เพิ่นคนบ้านเดียวกันบ่
เสียใจนำเสียใจนำ
ฮะ
คนบ้านเดียวกันบ่พ่อแม่เจ้าน่ะ
บ่
คนละบ้าน
แต่แม่น่ะ
เออแม่เราบ้านนี้พ่อเราอยู่บ้านศรีวิไล
อ๋อ
ศรีวิไลทางหลักสามบ่
โดย
โอ้ทางหลักสามสิบห้า
อืม
บ้านของประตูพายบ่จ่อย แต่ว่าแม่น่ะอยู่บ้านนี้แล้วเพิ่นไปสร้างครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งแหละ
อืมๆๆ
อืม
เพิ่นก็บ่ได้อันนั้นเนาะ
อืม
พากันอยู่สองเอื้อยน้อง
ใช่
เออแต่ก็อาศัยอยู่นำป้านำลุง
แม่น โดย
อืม
เว้าง่ายๆว่าลุงอะเป็นอ้ายของแม่ข้อย
โอ้
แบบว่าลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้องแบบนี้นะ
แม่นๆลูกพี่ลูกน้องไปอาศัยอยู่นำเพิ่นเบิด
อืม
โดย
ลูกหลาน
เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงจนพวกเจ้าใหญ่เนาะ
โดยบ่เลี้ยงค่ะผู้เฒ่าเลี้ยง
อืม พ่อเฒ่า
พ่อเฒ่า
ผู้เฒ่า
อ๋อ
พ่อเฒ่าเลี้ยงตั้งแต่แต่น้อยๆบ่
โดยบัดนี้ผู้เฒ่าตายแล้วก็เลามารับมาเลี้ยงเลยลุง
อื
หามามาเลี้ยงเลย
อืม
ม
ตอนพ่อเฒ่าตายเจ้าส่ำใดแหละ
เราก็บ่จื้อแหล้ว
ก็คือสิยังน้อยแหล้วบ่จ่อยเอ้ย
โดย
ส่ำบ่น้องคนมันลูกหลาวคนนั้นน่ะ
โอ้ยมันก็กลัวแล้ว
จำบ่ได้เนาะ
อ๋อจำบ่ได้อืม
จำบ่ได้
อืมๆๆๆอืมพี่น้องเอ้ยเนาะ
บัดนี้ก็อยู่ผู้เดียว เขาก็ขึ้นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาแหล้วเนาะ
เจ้าน่ะอยู่ผู้เดียว
โดยอยู่แต่เดียวแต่ได้มาแล้ว
อืม
นึ่งข้าวกินเอง
โดยเฮ็ดกินเอง
เฮ็ดกินเอง
แต่กี้อยู่นำเขาก็นึ่งให้เขากินล้างถ้วยเฮ็ดกินให้เขาหั้นแหละ
เจ้า
เจ้าอะนะ
เฮ็ดกินก็เป็นบ่นี่นี่
อืม แม่น
อื
แกงหน่อไม้เป็นบ่
ม
เป็น
เก่งแล้วแปงแกงหน่อไม้เป็นบ่จ่อย
โอ้โกยสุดยอดเลย
ใส่หยังแหน่เอ้า
มาใส่หม้อ
เรา
แป๋ว บ่จ่อย แม่นบ่บ่จ่อย
น่ะ
แม่น
ใส่หม้อได้แกงหน่อไม้
ใส่ ใส่มันสุกใส่ไผ
อืมอย่าว่า
เออ
เครื่องมันหั้นใด
เออเครื่องมันก็เฮ็ดฮ้อนนี่แหละนั่นเลยอือ
หลายแนวเนาะ
อ
อืืม
ม
แม่นความน้องเพิ่นได้บ่จ่อยเอ้ย
หาถือว่าถือ
ก็หลายอย่างหั้นแหละ
ใจ
เฮ็ดกินหยังก็ได้หมดทุกอย่างเนาะบ่ยากบ่แบบว่าคันแลมันมี
แม่น แต่มันมี
อ๋อพากันเฮ็ดสู่กันกินเนาะเอื้อยน้องมีหยังก็กิน
โดย
คือแบบนี้เจ้ามาแล้วนี่เจ้าก็กินนำเพิ่นบ่หรือว่าไปกินเรือนเจ้า
มันก็กินนำเลาบางเทื่อเลาก็แบ่งให้เราก็แบ่งให้ได้หลาย
อืม
อ๋อ
ก็ได้
อื
ข้าวน้ำได้กินนำลุงบ่
ม
ซื้อกินนี่แหละอ้าย
เจ้าซื้อบ่ขายถ่านน่ะซื้อกิน
แม่น แม่นบางเทื่อกินนำลาวบ่าว
อืม ละเบา
โดย
อยู่ไสละเบา
พู้นเรือนหลังพู้น
อืม
ซื้อเทื่อละกระสอบบ่
เพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
เฮ็ด
แล้วยามนานี่เจ้าถ้าเจ้าบ่ได้ไปช่วยเพิ่นบ่
ช่วย
ไปช่วยหั้นเนาะ
เพิ่นให้สองสอบปีนี้
โอ้พอได้กินเนาะ
พอได้กิน
อืม
อืม
บางเทื่อก็เจ้เพิ่นดีๆเพิ่นก็เอิ้นไปกิน
อื
เลาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้เฒ่า
ม
สองสอบนี่ได้จัก
หมายกุ้ม.